สวัสดีครับชายน้อยนะครับทำจมูกตัดปีกไปได้7วัน ตอนนี้ก็ครบกำหนดที่จะต้องถอดเฝือกแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้จะมาสาธิตวิธีการถอดเฝือกเองง่ายๆที่ทุกคนก็สามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ เดี๋ยวไงรอชมได้เลยครับ ใช้ไม้พันสำลีชุบน้ำเกลือนะครับ แล้วเอามาค่อยๆแซะเข้าทางด้านข้างนะครับ ค่อยๆทำนะครับ เห็นไหม
นี่ครับ ค่อยๆแซะเรื่อยๆนะครับแซะเข้าไปเรื่อยๆเลย
แล้วก็อีกมือหนึ่งจับที่พลาสเตอร์ดามนะครับ แล้วก็ใช้ไม้พันค่อยๆแซะเข้าไปเรื่อยๆครับ ลอกขึ้นนะครับ ไม่ลอกลงนะ มันอาจจะมีความรู้สึกตึงๆนิดนึงนะครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดนะครับ ด้วย cleansing นะครับ เช็ดทำความสะอาดบริเวณใบหน้าอย่างเบามือนะครับ แชร์แดนถอดเฝือกเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเป็นยังไงบ้างครับ ทรงจมูก7วันของผม สวยไหมเอ่ยส่วนตัวก็พอใจกับทรงจมูกมากๆเลยครับ รู้สึกว่ามันรับเข้ากับหน้านะครับเนาะแต่ก็ยังไม่ได้เข้าที่ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเข้าที่อีก 3-6 เดือนเพื่อให้มันรัดแกนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากให้ทุกคนรอติดตามชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆเลย บ๊ายบาย